สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดวงความรักของชาวราศีมังกรกันดีกว่านะครับว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า Page of Swords นะครับหรือว่าเด็กถือดาบนั่นเองเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งก็ถือดาบในมือเห็นไหมครับก็เลยเหมือนคิดว่าตอนนี้ไพ่ของชาวราศีมังกรตอนนี้ความรู้สึกคุณเนี่ยเหมือนกับถูกใครสักคนหนึ่งเนี่ยถูกทำร้ายนะครับถูกใครสักคนหนึ่งเหมือนกับทำร้ายหรือว่าตัดกันไปนะครับนิ่งเฉยใส่กันไปเหมือนกับนาวนานแล้วเพราะเห็นภาพของเส้นทางที่เหมือนกับเขายืนอยู่ตรงนี้นานแล้ว นะครับยืนอยู่เหนือคุณนะเขาคิดว่าเขาอยู่เหนือคุณก็คิดว่าเขาสามารถทำร้ายคุณได้สามารถเอาชนะคุณได้ก็เลยทำนายความรักของชาวราศีมังกรท่านว่าเหมือนกับใครสักคนหนึ่งที่คุณรักเนี่ย หรือความของคุณเนี่ยมักจะถูกทำร้ายเยอะมักจะเจ็บมาเยอะหรือเหมือนกับถูกเขาทำร้ายเย็นชาใส่ทำเหมือนกับคนที่ไม่รู้สึกอะไรกับเราอะทั้งที่เป็นเหมือนกับผีเสื้อโบยบินเห็นไหมครับทั้งที่เราเป็นสิ่งดีต่อเขามาตลอดคิดกับเขาในแง่ดีมาตลอดหรือเหมือนกับรักเขานะครับดูแลเขาเป็นสิ่งที่ดีเขามาตลอดให้ความจริงใจกับเขาแต่เขากลับมองข้ามไปแต่เขากลับเหมือนคนที่ไม่ต้องการมันอะเด็กถือดาบอาจจะเป็นคนที่คิดว่าทำร้ายเราได้เราทนกับความเจ็บปวดได้เราทนกับเขาได้ฉันไพ่เป็นที่ขอทำนายและชาวราศีมังกรท่านตอนนี้อาจจะเหมือนกับถูกทำร้ายมาก็มีนะหรืออกหักก็มีนะครับเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจก็มีถ้าเกิดใครรู้สึกว่าโสดอยู่เนี่ยก็ทำนายเลยว่าดวงคุณเหมือนกับเด็กถือดาบเข้ามาหมายความว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรเองโสดอยู่ต่อไปขอโทษด้วยนะครับเพราะไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าอาจจะผ่านกับหกดาบหรือ Six of Swords อะนะครับไพ่ใบนี้ทำนายความรักของชาวราศีมังกรเดือนสิงหาคมว่าเหมือนกับคุณคนหนึ่งที่ยังพายเรือใส่ชุดสีขาวอยู่เลยยังอยากจะไปต่ออยู่เลยยังอยากจะรอใครสักคนหนึ่งอยู่เลยรอคนรักหรือเจ็บมาเยอะก็ทำนายว่าคนโสดเนี่ยอาจจะเหมือนกับเพราะความรู้สึกหัวใจของคุณนั่นแหละบอบช้ำอยู่แค่นั้นเองถูกทำร้ายมาแค่นั้นเองมีความรักที่ดีเข้ามาแต่ยังไปไหนไม่ได้เพราะอาจจะเหมือนกับเพิ่งเจ็บเพิ่งเสียใจมาแต่ถ้าเกิดใครนะครับมีปัญหาคนรักอยู่เนี่ยไพ่หกดาบไปนี่หมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ยังพายเรือต่อไปอะรู้ว่าเจ็บรู้ว่าเสียใจรู้ว่าเขาอาจจะทำร้ายเราแต่เราก็ยังเหมือนกับคนหนึ่งที่ยังพยายามทำสิ่งนี้ต่อไปพายเรือต่อไปเพราะคิดว่าจะไปถึงแสงสว่างจะไปถึงฝั่งฝันด้วยกันน่ะ ฉันหกดาบจะเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่กำลังพายเรือตามรักคืนสู่หัวใจชาวราศีมังกรท่านคงอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าที่เราทนให้เขาทำร้ายเนี่ย นะครับที่เราเจ็บปวดเสียใจที่เขาคิดว่าเขาทำร้ายเราได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเรายอมหรอกนะแต่เพราะเราคิดว่าหกดาบอะคิดว่าไปต่อกันแบบนี้สักวันหนึ่งจะถึงปลายฝันสักวันหนึ่งจะเหมือนกับเป็นครอบครัวสักวันหนึ่งจะเห็นใจกันบ้างสักวันหนึ่งจะเหมือนกับหยุดทำร้ายกันสักทีหนึ่ง ก็เลยทำนายว่าไพ่ใบนี้เหมือนกับชาวราศีมังกรเหมือนคนคนหนึ่งที่อยากจะบอกเขาว่าเราอยากให้รักคืนมาหา อยากตามรักคืนสู่หัวใจไม่ว่าจะเลิกรากันไป หรือมีปัญหากันไปหรือทำร้ายกันหนักแค่ไหนก็ตามหกดาบคือเหมือนกับหัวใจของคุณรับไม่ไหวแล้วอะเสียใจจนไม่ไหวแล้วนะครับเมื่อไหร่จะหยุดทำร้ายเมื่อไหร่จะหยุดบอกเลิกนะครับกับสิ่งที่เราพยายามทำมาตลอดเหนื่อยมาตลอดก็เพื่อเขานั่นแหละ หกดาบใบนี้ก็เลยทำนายว่าชาวราศีมังกรท่านเหมือนคนคนหนึ่งที่ไว้ทุกข์ไว้อะไรอะแต่ไม่เคยโกรธเคืองคนที่รักเลยคิดในทางที่ดีตลอดหวังดีตลอดแม้ว่าจะถูกทำร้ายเห็นไหมครับดาบหกเล่มเนี่ยปักไปที่เรือปักไปที่คุณเนี่ยไม่ว่าจะเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนก็ตามแต่เหมือนกับเราเหมือนคนคนหนึ่งที่เดินทางต่อไปแม้กระทั่งรู้ว่าเจ็บรักไปเจ็บไปก็ยังรักอยู่ก็ยังจะไปต่อกับเขาอยู่อะ แต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกินหกเดือนเนี่ยทำนายแล้วว่ายังมีการกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกันอยู่ ชาวราศีมังกรอาจจะเหมือนกับเป็นคนที่ทำต่อไปเป็นคนที่ฝืนตัวเองต่อไปแม้กระทั่งตัวเองจะร้องไห้อยู่ตอนนี้หรือแม้กระทั่งตัวเองอาจจะถูกทิ้งถูกทำร้ายอยู่บ่อยครั้งอะแต่เห็นไหมครับเหมือนกับพยายามไปต่อไปทั้งที่หัวใจบอกว่าเออเจ็บนะทั้งที่ไม่ไหวนะแต่ก็บอกตัวเองว่าไหวอะเหมือนกับไม่ไหวบอกไหวนั่นเอง ก็เลยทำนายไพ่แปดถ้วยเข้ามาหมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกินหกเดือนเกินแปดเดือนเนี่ยทำนายเลยว่าไพ่แปดถ้วยอะเหมือนกับคุณเหมือนกับหัวใจของคุณเหมือนวางไว้ตรงเนี้ยแปดถ้วยคือหมายความเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวราศีมังกรรักใครสุดหัวใจเนี่ยก็จะรักมากนะแต่ว่าในวันหนึ่งคุณเหมือนคนคนหนึ่งที่ถ้าเกิดรักที่สุดแล้วอะทำเต็มที่แล้วเนี่ยใครหลายคนตอนนี้จะเหมือนกับรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกโสดอยู่รู้สึกเหมือนกับปล่อยวางแล้วยอมปล่อยเขาแล้วยอมให้เขาจากไปแล้วยอมปล่อยวางความรักนี้ไปแล้วเพราะเหมือนกับแปดถ้วยหมายความว่ารักเขาสุดหัวใจพยายามจนสุดหัวใจพยายามจนตัวเองเจ็บไม่ไหวแล้วอะก็เลยต้องยอมปล่อยใครสักคนหนึ่งไปทั้งที่ยังรัก ทั้งที่ยังรอด้วยซ้ำ ก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไม่เกินหกเดือนนะคุณอาจจะส่งคลิปนี้บอกเขาว่าเมื่อไหร่จะหยุดทำร้ายกันสักทีหนึ่งเมื่อไหร่จะหยุดบอกเลิกกันสักทีหนึ่งหยุดบอกเลิกสักทีได้ไหมเพราะเราเจ็บจนไม่ไหวแล้วอะหยุดบอกเลิกกันได้ไหมหยุดบอกว่าเรา หยุดทำร้ายกันหยุดบอกเลิกกันได้หรือเปล่าเพราะหกดาบหมายความว่าคุณอาจจะผ่านความเจ็บปวดกับเขามาตั้งเยอะผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคไปด้วยกันทำอะไรด้วยกันมาตั้งมากมายนะครับจะมาทิ้งกันง่ายๆทำเหมือนคนที่ไม่เคยรักกันน่ะทำเหมือนคนที่ไม่เคยรู้จักกันเนี่ยทำได้หรอ ก็ทำนายไพ่แปดถ้วยไปเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดเขาไม่ยอมหยุดทำร้ายคุณเนี่ยชาวราศีมังกรท่านถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกินหกเดือนหรือแปดเดือนเนี่ยและเขาไม่ยอมหยุดที่จะเฉยชานิ่งเฉยหรือไม่กลับมานะครับก็ทำนายว่าคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่หลุดพ้นแล้วปล่อยวางแล้วนะครับยอมปล่อยเขาไปแล้วหรือการที่เหมือนกับคุณสองคนเนี่ยคือการที่เหมือนกับเดินจากกันไปแล้วปล่อยวางกันไปแล้วแต่ความรักมันยังคงอยู่ ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีมังกรเขารู้นะครับว่าคุณรักเขามากแค่ไหนคุณทนเจ็บทนเสียใจกับเขามากแค่ไหนอ่ะเขาถึงกล้าที่จะไปไปมาๆแบบเนี้ยใครหลายคนอาจจะเหมือนกับอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย on on off off ไปไปมาๆก็มีแต่เขาคิดว่าคุณรักเขามากเขาถึงกล้าที่จะทำร้ายคุณกล้าที่จะทำตัวเหมือนกับเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกจะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้งอยู่แบบนี้นะครับ แต่ทำนายไว้อย่างหนึ่งเลยครับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้เขารู้นะครับว่าคุณรักเขาแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Wands ด้วย ก็เลยทำนายว่าชาวราศีมังกรท่านความรักของคุณตอนนี้ทำนายเลยว่าคุณสองคนเหมือนกับมีความมั่นคงต่อกันอยู่อย่างมากเลย ก็เลยทำนายว่าเรื่องราวต่างๆความอดทนของคนที่รอเขาอาจจะบอกเลิกบอกลาคุณไปทำร้ายคุณไปคิดว่าทำร้ายคุณได้คิดว่าเอาชนะเราได้ก็อยากเอาชนะเราอยู่แบบนี้คิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์กับเราอะแต่หนึ่งไม้เท้าหมายความว่าไม่มีใครหรอกนะ ที่จะรักเขาเท่ากับที่คุณรักเขาอะ ก็ทำนายว่าคุณสองคนเหมือนกับมันมีความมั่นคงมีรูปภาพนะครับมีภาพถ่ายที่เคยถ่ายรูปด้วยกันนะครับเคยขี่คอเคยกอดกันเคยยิ้มหัวเราะไปด้วยกันนะครับเคยนอนจับมือกันเคยนอนกอดกันเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเคยมีความรู้สึกดีต่อกันทุกครั้งที่ได้เจอ ก็เลยทำนายว่าภาพความทรงจำเหล่านี้มันยังคงอยู่มันจะเป็นความรักขึ้นมาระหว่างคุณสองคนอยู่ไม่ว่าจะเลิกราไปนานแค่ไหนก็ตาม แต่หนึ่งไม้เท้าที่หมายความว่าเขาก็รู้สึกแบบนั้นนะครับเขารู้นะครับว่าคุณอดทนด้วยเขารู้นะครับว่าคุณรักเขาไม่พอแต่รู้ว่ามันเป็นความมั่นคงของหัวใจความมั่นคงที่จริงจังจริงใจให้กับเขานั่นเองและเขาก็รู้สึกรักคุณเหมือนกันผมทำนายแบบนี้แต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า The High Priestess อะ แต่เป็นชาวราศีมังกรที่เหมือนกับมักจะรู้สึกมากกว่า ก็ทำนายว่า The High Priestess ใบนี้หมายความว่าชาวราศีมังกรอาจจะรู้สึกรักเขามากกว่าเขารักเราอะรักจนถึงขั้นยอมกินแอปเปิลอาบยาพิษเห็นไหมครับผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกินแอปเปิลอาบยาพิษกำลังหยิบหัวใจตัวเองออกมาแล้วก็บอกว่าฉันมีหัวใจให้เธอนะฉันรักเธอมากนะเธออยากได้หัวใจฉันเธอเอาไปได้เลยฉันให้เธอไปทั้งใจฉันฝากหัวใจไว้กับเธอแล้วอะถึงแม้ว่าเขาจะทำร้ายเราถึงแม้ว่าเขาจะเกลียดเราถึงแม้ว่าเขาจะโกรธเราหรือมองว่าเราไม่ดีอะ มองว่าเราเป็นคนใจร้าย แต่เป็นคนคนหนึ่งที่เหมือนกับ The High Priestess อะเป็นคนใจร้ายที่หยิบหัวใจเนี่ยฝากไว้กับเขาอะเอาหัวใจฝากไว้กับคนที่เรารักเหมือนกับทศกัณฐ์เอาหัวใจฝากไว้กับนางสีดานะครับนั่นเองคุณเหมือนกับทศกัณฐ์ที่คนรักของคุณเนี่ยจะทำร้ายคุณแค่ไหนจะเกลียดคุณแค่ไหนจะไม่รักคุณแค่ไหนนะครับแต่คุณเหมือนกับทศกัณฐ์หรือว่าสโนไวท์นะครับที่แอปแอปเปิลอาบยาพิษเนี่ยยอมกินแอปเปิลอาบยาพิษยอมเจ็บปวดยอมเสียใจอะเพื่อคนที่เรารัก ก็เหมือนกับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าถึงจะร้ายแต่ก็รักเธอนะถึงจะร้ายแต่ก็เอาหัวใจฝากไว้กับนางสีดาฝากไว้กับคนที่เรารักนะครับให้กับคนที่เรารักนะแม้ว่าตัวเองจะต้องเจ็บแม้ว่าตัวเองจะต้องถูกทำร้ายด้วยคนที่รักเนี่ยก็ยอม ก็ทำให้ความรู้สึกของชาวราศีมังกรเป็นเหมือนกับไพ่ใบนี้เลยนะครับรู้แหละเขารู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นคนยังไงเขารู้อยู่แล้วนะครับเขาถึงมั่นใจที่ทำแบบนี้คุณปล่อยคุณรออยู่บ่อยครั้ง ก็เลยทำนายว่าใครรู้สึกแบบนี้ หกเหรียญตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนอาจจะเหมือนกับไม่เท่ากันแต่ช่างที่มันไม่เท่ากันเห็นไหมครับแต่ขาดบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเติมเต็มกันแค่นั้นเองอ่ะ ก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกินหกเดือนนะครับจะมีการพูดคุยติดต่ออยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่เนี่ยทำนายว่าอาจจะต้องรอรอที่จะเติมเต็มรอแค่บางสิ่งบางอย่างที่จะกลับมาเติมเต็มแค่นั้นเองอ่ะเช่นการเชื่อมั่นในความรักเช่นการที่เหมือนกับทนอย่างนี้ต่อไปก่อนหรือการส่งคลิปนี้บอกเขาว่าหกเหรียญน่ะเรายังจะคงมีค่าต่อกันอยู่ไหมยังคงทำสิ่งนี้ต่อเขาให้ได้หรือเปล่า เหมือนกับหกเหรียญใบนี้หมายความบอกชาวราศีมังกรว่าทำไปเถอะเติมเต็มไปเถอะนะครับทำมันให้เท่ากันแม้วันนี้เขาจะอาจจะรักคุณน้อยลงแต่วันใดวันหนึ่งที่คุณทำไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวตาชั่งมันก็จะเท่ากันเองอะ ก็เลยทำนายว่าการทำดีหรือการที่เหมือนกับทนกับความเจ็บปวดหรือทำกับความรักเนี่ยเชื่อมั่นในความรักเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะกลับมาเห็นคุณเองเขาจะกลับมาเห็นคุณเป็นตัวจริงเห็นคุณค่าเห็นความอดทนเห็นความเจ็บปวดนะครับเห็นความรักที่เรามอบให้กับเขานั่นเองแหละ ก็เลยมาไพ่หกเหรียญใบนี้หมายความว่าชาวราศีมังกรจะให้ความรักเขาเยอะให้เขาเยอะกว่าที่เขารักเราด้วยซ้ำอาจจะรักเขามากกว่าที่เขารักเราด้วยซ้ำหรือรู้สึกเจ็บปวดเสียใจร้องไห้คิดถึงเขามากกว่าที่เขาคิดถึงเราอีกนะครับ การหายไปของเราการหายไปของเขาเนี่ยมันต่างกันมากๆเลยอะหรือความรู้สึกที่เรารักเขามากๆหรือคิดถึงหรือรอเขาเนี่ยมันเหมือนกับเรารอเขารักเขามากอะแต่เขาเหมือนกับรู้สึกกับเราเนี่ยแค่เพียงเศษเสี้ยวก็มีหรือให้กลับมาไม่เท่ากับที่เราให้เขาอะก็มีก็เลยนำว่าไพ่ใบนี้อาจจะส่งคลิปนี้ไปบอกเขาว่าเราอาจจะรอเขาต่อไปเราอาจจะรักเขาต่อไปไม่เป็นไรนะเราไม่ได้โกรธเคืองเขาเลยไม่เป็นไรเราเข้าใจเขาดีนะแล้วไพ่ใบนี้หมายความว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยหวังเพียงเธอจะรู้ว่าว่ารักกันมากแค่ไหน นะครับว่าเชื่อใจนะครับว่าเชื่อมั่นว่าเรารักรักเขาอยู่นะแค่นั้นเองอะแหละหวังเพียงแค่เขารู้สักวันหนึ่งเองหรือเห็นค่ากันบ้างสงสารกันบ้าง อาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาถ้าเกิดเลิกรากันไม่เกินหกเดือนนะครับไพ่ใบต่อมาเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรแล้วก็การแนะนำเดือนสิงหาคม ไพ่ Magician ครับไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะเป็นไพ่ของการแนะนำแนะนำชาวราศีมังกรว่าให้คุณเนี่ยพยายามทำทุกอย่างไปเถอะ เหมือนกับอาจจะมีทำแล้วเจ็บทำแล้วเสียใจแต่หนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้าหนึ่งถ้วยแล้วก็หนึ่งดาบอะทำเพื่อรักษาใครสักคนหนึ่งหรือพยายามบอกให้เขารู้นะกันว่ามีความจริงที่คุณอาจจะเหมือนกับไม่ได้พูดกันน่ะหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณไม่ได้บอกกันก่อนที่จะเลิกกันไปก่อนที่จะจากกันไปนะครับหรือเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจความรู้สึกคุณเลยอะแต่ Magician ใบนี้อาจจะเป็นการส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือบอกเขาเป็นผ่านก็ได้นะว่า เรามีความจริงตั้งมากมายในหัวใจนะที่เธอยังไม่รู้อะเราอาจจะลืมบอกเขาไปว่าเรารักเขาเราอาจจะลืมบอกเขาไปว่าเราเสียใจเราอาจจะลืมบอกเขาไปว่าหากวันนั้นเราขอร้องให้เขาไม่ไปเนี่ย Magician ใบนี้หมายความว่าหากวันนั้นน่ะเราขอร้องเราพูดว่าเราขอโทษเราพูดว่าเรารักเขาวันนั้นเราขอร้องให้เขาไม่ไปเนี่ยวันนี้ยังจะมีกันอยู่หรือเปล่าวันนี้ยังจะรักกันอยู่หรือเปล่าวันนี้เราจะอยู่ด้วยกันแบบสองคนรักกันเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านั่นเอง ซึ่งใน Magician ใบนี้หมายความว่าเป็นความรู้สึกที่ใครสักคนหนึ่งควรจะพูดหรือควรจะบอกนะครับหรือควรจะเหมือนกับพูดความรู้สึกที่อยู่ในใจซะทำซะแม้ว่าจะเจ็บปวดแม้ว่าจะต้องเสียใจแม้ว่าสุดท้ายจะทำนั้นไม่ได้อะไรก็ตามการไม่คาดหวังแล้วจะไม่ผิดหวังนี่คือไพ่ของการแนะนำในเดือนสิงหาคมนะครับ และไพ่ใบต่อมาทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นล่ะ เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles ครับ ทำนายว่าความรักของชาวราศีมังกรเดือนสิงหาคมว่าสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยหรือสิ่งที่ความรู้สึกที่ขาดไปเหรียญหนึ่งเนี่ยเขาจะกลับมาเติมเต็มมันเขาจะกลับมาเห็นค่ามันเขาจะกลับมาเจอคุณกลับมารักคุณเองกลับมารักษาคุณเอง ก็เลยทำนายว่าคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเลิกรากันไปก็ตามหรือมีปัญหาความรักเนี่ยทำนายว่าสุดท้ายจะกลับมาเติมเต็มจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณจะเริ่มจากการกลับมาติดต่อพูดคุยก่อนหรือการกลับมาพบเจอกันในเดือนสิงหาคมการมีการเหมือนกับวิ่งตามคุณน่ะกลับมาติดต่อกลับมาถามไถ่กลับมาพูดคุยกับคุณอยู่นะเขาอยากจะรักษาคุณอยู่เขาอยากจะมีคุณอยู่ในหัวใจของเขานะเพียงแต่เขาอาจจะเหมือนกับเด็กถือเหรียญน่ะเขาอาจจะขาดอีกแค่เหรียญนึงที่เขาต้องให้คุณแค่นั้นเอง ก็ทำนายว่าคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะให้คุณคืนเดี๋ยวเขาก็จะสัมผัสได้เองว่าเหรียญที่เขาให้ที่คุณให้เขาไปเนี่ยคุณอาจจะให้เขาเยอะหัวใจที่คุณให้เขาไปความรักที่คุณให้เขาไปอาจจะเป็นการดูแล support เรื่องเงินด้วยซ้ำใส่ใจดูแลเขาเรื่องความรู้สึกด้วยซ้ำหรือให้หัวใจเขาไปเหมือนกับทศกัณฐ์เอาหัวใจไปฝากกับนางสีดาด้วยซ้ำอ่ะ ก็ทำนายว่าเนี่ยเด็กถือเหรียญนะเขาได้หัวใจคุณไปแล้วอะเดี๋ยวเขาก็กลับมารักคุณเดี๋ยวเขาก็จะเห็นคุณค่ามันเองถ้าหัวใจคุณมีค่าพอถ้าเขารักคุณจริงถ้าเขาคิดว่าเขาจะอยากจะแต่งงานหรือรักกับคุณจริงหรือชัดเจนกับคุณหรือมั่นคงกับคุณนั่นแหละหรือเห็นความรักในตัวเราอะแต่ถ้าเกิดเขามองไม่ดีเนี่ยอย่างน้อยสิ่งที่คุณทำลงไปคือไพ่เด็กถือเหรียญครับทำนายว่าความรักของชาวราศีมังกรสุดท้ายที่คุณทำลงไปเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนเลยมันจะอยู่ที่ตัวเขานั่นแหละอยู่ในหัวใจของเขานั่นแหละคำว่ารักสิ่งดีการดูแลใส่ใจช่วยเหลือทุกอย่างทิ้งไว้ในหัวใจของเขาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไพ่เก้าดาบเข้ามาครับทำนายเลยชาวราศีมังกรท่านมีไพ่เก้าดาบใครหลายคนจะเหมือนกับผิดหวังเสียใจเครียดกดดันร้องไห้ฝันถึงแฟนเก่านะครับหรือเหมือนกับคิดว่าหากวันนั้นเราไม่ทำให้เขาเสียใจหากวันนั้นเนี่ยเราสองคนไม่ไม่เลิกกันไปหากวันนั้นเรารักกันเนี่ยวันนี้จะมีกันอยู่หรือเปล่าวันนี้จะดีใช่ไหมอ่ะหรือไพ่เก้าดาบใบนี้หมายความว่าเหมือนคนคนหนึ่งที่หากวันนั้นฉันพูดว่าให้ฉันเสียใจหากวันนั้นเราขอร้องให้เขาไม่ไปเนี่ยหรือบอกรักเขาเนี่ยวันนี้จะมีเธออยู่หรือเปล่าวันนี้จะเป็นหนึ่งไม้เท้าอยู่หรือเปล่าวันนี้จะมีรูปถ่ายนะครับยังถ่ายรูปกันอยู่หรือเปล่ายังกินข้าวยังบอกว่ารักกันยังทำอะไรอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านั่นเอง ก็ทำนายไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาว่า ห้าไม้เท้านะครับหรือ Five of Wands น่ะมันเหมือนการต่อสู้อ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีมังกรประสบความของคุณเนี่ยคือเหมือนกับคุณต่อสู้ให้เต็มที่ไปเลยแม้ว่าตัวเองจะต้องเจ็บแม้ว่าตัวเองจะเหมือนกับ ทำร้ายหรือเสียใจก็ตามถ้าเกิดคุณยังมีความรักให้กับเขาอยู่แม้ก็ต้องเสียใจก็ตามนะพยายามต่อสู้ให้เต็มที่เหมือนกับ เป็นตัวของชาวราศีมังกรเองนั่นแหละเป็นเหมือนกับคนที่นักรบเป็นคนกับหัวใจที่มันแข็งแกร่ง brave heart อะนะครับก็จะให้ไพ่ใบนี้เป็นบทสรุปความของชาวราศีมังกรว่าการต่อสู้ของคุณเนี่ยคือเหมือนกับคุณต่อสู้เต็มที่แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ชนะ นะครับแต่ถ้าเกิดคุณต่อสู้แล้วสุดท้ายคุณไม่ได้อะไรเนี่ยอย่างน้อยมันก็เป็นการชัยชนะที่เหมือนกับคุณทำเต็มที่คุณสู้เต็มที่คุณได้ต่อสู้แล้วก็เพียงพอแล้วเพื่อคนที่เรารักนั่นเองครับ มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีมังกรกันดีกว่านะครับว่าเขารู้สึกไงคุณบ้าง ไพ่ King of Swords เข้ามานะครับหรือพระราชาถือดาบทำนายว่าคนคนนี้เหมือนกับเขาเย็นชามากๆเลยใครหลายคนจะคบชาวสีธาตุลมนะครับหรือว่าชาวต่างชาติก็มีธาตุดินธาตุไฟก็มีนะใครหลายคนคบกับชาวสีธาตุพวกนี้นะครับซึ่งเป็นคนที่เหมือนกับลักษณะที่ต่างชาติหรือคนตอนนี้เขาจะเหมือนคนที่คิดเหมือนกับคิดไม่ดีอะนะครับทำร้ายคุณคิดว่าเอาชนะคุณนะครับอาจจะเหมือนกับใช้อารมณ์ในการบอกเลิกบอกลาหรือไม่ต้องการคุณหรือมองว่าคุณเป็นตัวเลือก นะครับหรือมีคนอื่นคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีคนอื่นมากมายเข้ามาคุยเข้ามาให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมา The Chariot เป็นการเอาชนะอย่างแน่นอนอยู่แล้วอะก็ทำนายว่าคนรักชาวราศีมังกรเขาคิดว่าเขาจะมาหาคุณก็ได้จะทำร้ายคุณกี่ครั้งก็ได้คุณทนกับเขาได้จะมาจะไปก็ได้อย่างเงี้ยเพราะไพ่ใบนี้เขามองแบบนี้ครับ Queen of Pentacles เขามองคุณเป็นคนรักตลอดเขามองเป็นคนที่มั่นคงรักเขาดูแลเขาตลอดเขารู้ชาวราศีมังกรปกป้องเขาได้ดูแลเขาได้ จริงจังกับเขาใส่ใจเขารักและมั่นคงกับเขาแค่ไหนเขารู้ครับแต่เขาจะทำร้ายคุณเพราะคิดว่าเขาอยู่เหนือความสัมพันธ์นะครับหรืออาจจะเหมือนกับอยากเอาชนะเรานะครับไพ่ใบสุดท้ายครับ Four of Wands ทำนายไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรว่าคนรักของคุณที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขายังคงรู้สึกรักคุณอยู่นะแต่รัก แต่ทำร้ายเราแต่รักแต่นอกใจเราแต่รักแต่ทิ้งเราเป็นน่ะก็เลยทำนายว่าเขาอาจจะเป็นคนที่รักคุณ แต่เป็นเหมือนกับ Four of Wands นะเป็นแฟนเป็นคนรักกันแต่ยังไม่ถึงขั้นที่แบบจะแคร์เราหรือรักษาเราหรือเห็นใจเราบ้าง นะครับอาจจะต้องส่งคลิปนี้ไปหาเขาเพราะเขาอาจจะมองว่าคุณไม่ดีนะครับอาจจะเป็นคนที่โกรธเกลียดคุณหรือยังคิดว่าคุณไม่ดีอยู่นะครับหรือยังเป็นคนที่ใจร้ายกับคุณอยู่แต่ไพ่ใบสุดท้ายครับ เป็นไพ่บทสรุปความรักของชาวราศีมังกรเป็นไพ่ Oracle บอกชาวราศีมังกรว่า The Evil Queen นะเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นแม่มดใจร้ายมองว่าเป็นทศกัณฐ์แต่คุณเป็นคนคนหนึ่งที่ต่อให้ร้ายแค่ไหนก็รักเขาอะต่อให้ไม่ดียังไงก็ยังรักเขาอะยอมเป็นคนร้ายยอมเป็นทศกัณฐ์ที่เอาหัวใจให้กับนางสีดารักเขาอะแม้ต้องตัวเองจะต้องเจ็บแม้ว่าตัวเองจะต้องแพ้พระรามอะแต่ก็รักเขาสุดหัวใจแต่ก็ยอมกินแอปเปิลอาบยาพิษเพื่อคนที่เรารักนั่นเอง นะครับก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ